ได้ครับ วันนี้ก็หนึ่งแต้มนะครับผม <laughs> ช่อนป๊อกนะครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับผมให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติให้มันโตขึ้นนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมซอมบี้เลื้อยนะครับผมนะครับปล่อยให้กบซอมบี้ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับผมอย่าลืมนะครับเดือนนี้นะครับผมโปรโมชั่นนะครับกบแพ็คคู่หนึ่งร้อยหกสิบบาทมาเป็นคู่นะครับผมซอมบี้เลื้อยแล้วก็น้องกักตุนนะครับผมจากค่ายจาเมกาโอเคนะครับผมฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับผมวันนี้หนึ่งแต้มไม่แห้วครับ ไป โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณทุก เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจที่ Cool Zaa ไปแข่งเขื่อนอุบลรัตน์ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกราบขอบคุณและสวัสดีครับ